ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะของ 12 ราศีนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะวันนี้อาจารย์จะมาเปิดดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรในครึ่งปีหลังนี้นะคะ เราจะทำนายด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ ดวงตาสวรรค์เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ของหมอนีน่าแม่นๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะก่อนอื่นนะคะ อาจารย์จะเชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคต 100% นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะในเรื่องของความรักนะคะของชาวราศีสิงห์นี้นะคะ ก็ในเรื่องของความรักของคุณนะคะ ปีนี้นะคะคุณ ดวงความรักของคุณนะคะ กับอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวของคุณนะคะ อาจจะได้คู่ครองนะคะ ที่เหมือนมีการที่ว่าไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะมีปากเสียงกันทะเลาะกันนะคะ เป็นคู่ที่พูดขัดแย้งกันและไม่มีความเข้าใจกันนะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะความรักของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะ แล้วก็อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เข้ามาตัดสินนะคะ ความสัมพันธภาพของคุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะจะเป็นลักษณะนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะ และงานที่อาจจะเป็น คนขับรถโดยสารนะคะ รถประจำทางรถบัสนะคะ หรือขับเครื่องบินหรือว่าทำงาน ขายรถนะคะ ก็ถูกโฉลกกับชาวราศีสิงห์นะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะ อาจจะ ที่อาจารย์ให้ระวังนิดนึงในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ คำพูดคำจาและความใจร้อนของตัวคุณเองนะคะ จะทำให้ความรักความสำคัญนะคะ อาจจะทำให้รุนแรงต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงความรักของคุณนะคะ ถ้า ใครนะคะที่ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามานิดนึงนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าผู้ใดที่กำลังคบหาดูใจกันนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจารย์แนะนำให้เลือกคนนิดนึงนะคะ ให้เลือกคบหาคนนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆเลือกไป นะคะ และถ้าผู้ใดที่โสดอยู่นะคะ หรือคบกันมานานแล้วนะคะปีนี้ก็เป็นปีทองสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เพราะคุณได้ไพ่นะคะ พระนารายณ์กับพระแม่รัศมีนะคะหมายถึงว่าถ้าผู้ใดคบกันมานานแล้วก็มีโอกาสนะคะ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่ว่ามั่นหมายนะคะ ได้เข้าพิธีแต่งรถแต่ง จดทะเบียนสมรสนะคะ และแต่งงานตามประเพณีนะคะ แต่ดวงนะคะอาจจะเป็นอริกันทางคำพูดของคุณกับแฟนนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ด้วยกันไปนะคะ เพราะว่าเป็นวิบากกรรมจากชาติปางก่อนนะคะ แต่ผู้ใดที่กำลังโสดอยู่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อยากจะมีแฟนก็ให้เลือกคบคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ คุณอาจจะต้อง โดนนะคะ หลอกลวงจากคนรักหรือทำให้เสียใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ให้ระมัดระวังเลือกคบคนนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเจอผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาในลักษณะที่หวังผลประโยชน์นะคะ เห็นแก่เงินแก่ทอง ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ผู้ใดที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ จากที่เคยทะเลาะกันมีปากเสียงกันความรักความสัมพันธ์ก็จะกลับมานะคะ ให้อภัยกันมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้นและเอาใจใส่กันมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการให้อภัยกันนะคะ ผู้ใดที่ยังโสดอยู่ก็ปีนี้อาจจะได้พบคู่รักคู่แท้นะคะ ได้สุขสมหวังมีการจดทะเบียนสมรสและมีการมั่นหมายถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวราศีสิงห์ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ และเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์นะคะ ได้เลข68ค่ะ ก็ลองไปเสี่ยงโชคดูและสีนำโชคของชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะ ได้สีเหลืองนะคะ หรือสีทองนะคะ ก็วันนี้อยากจะมีโชคนะคะวันไหนที่ท่านอยากจะมีโชคก็ในรอบเดือนนี้ก็ใส่สีเหลืองสีทองนะคะ ไปเสี่ยงโชคและนำเลขนำโชคของอาจารย์ไปเสี่ยงดูนะคะ คุณก็จะสมหวังสมปรารถนานะคะ เคล็ดลับเสริมดวงความรักนะคะ ก็วิธีการง่าย ๆนะคะ ให้ท่านนะคะ ไปนำเทียนสีชมพูนะคะ เป็นเทียนคู่ไปถวายนะคะ ที่โบสถ์เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะทำแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ที่สำคัญก็คือให้มีเวลานะคะให้สวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระและก็กล่าวคำขอขมากรรมในเรื่องคู่ครองและแผ่เมตตาทุกวันก็จะเป็นการหนุนโชคในเรื่องของความรักหน้าที่การงานและการเงินด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่เสียสละเวลามารับชมรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ เราจะมีผลงานดีๆให้ท่านผู้ชมนะคะ เป็นการดูดวงรายวันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์รอบรายเดือนนะคะ และจะมีเลขนำโชคและสีนำโชคนะคะ ก็ลองเข้ามาติดตามผลงานของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ได้ทุกเดือนนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้หมอนีน่านะคะ มาล้นหลามจริงๆค่ะ ทั่วประเทศและขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนและให้โฆษณาดีกับหมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะ จะพัฒนางานให้มีคุณภาพมากกว่านี้นะคะ ก็วันนี้เราก็มาจบคำทำนายของราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ